อ่ะ
เพิ่มออร่า2วิของตัวใหม่คือเพิ่มออร่าอะไร2วิอันนี้ผมไม่รู้เลยครับผม
เปิร์กอะไรอะพี่
น่าจะระยะเวลาที่นี่พี่ที่เห็น
เอง
มาข้าง
ฆาตกร
ต้องเล่น
คาว
AK ปะ
เอาเหรอ
ก็ไม่ทันหยิบ AK เลยกูโดนหัวตาย
ค้างคาวค้างคาว เบียวอะไรพี่บ้าปะเนี่ย
บอส
อยู่บ้านใหญ่
ข้างคาวเดคูล่า
แล้วกูปล่อยเลย มาเดกูซัมมาวิ่งเลยสัตว์
แล้วค่าไฟขายยัง ค้าง3 เดือนแล้วนะอะไรไม่ม
มาเด มาเด
ี มั่วแล้ว
<coughs> กูโดดจริงกูโดดจริง กูโดดจริง
ทางด้านหลังทางด้านหน้า วิ่งยิงใส่ โอ้โหนี่นะรอยิง อ่า
เอ้ย ทำไมปั่นเช้าอะพี่
เอ้ยมีกั้นโทเทมไฟด้วยคืออะไรวะเนี่ย ไม่จ่ายวันลืนไม่มีไฟฟ้าเล่นเดดบายอะไรพี่มั่วแล้วพี่จี้
มันคือโทเทมไม่นี่เปล่าวะที่เป็นขามึงปั่นเช้าอะตัวนี้
ไม่รู้อ่ะ
โดน
ปล่อยไม่ได้เดี๋ยวใช่ป่ะเพื่อน มันปล่อยไม่ได้ใช่ไหมล่ะ มันสูงใช่ไหมล่ะ ปล่อย skill ไม่ได้ใช่ไหมล่ะเพราะมันสูงโอ๊ยปล่อยได้แล้วไอ้สัตว์เรียบร้อยไปเจอกัน
เหี้ยเฮดช็อต75
หัว เอาทิ้ง เจเคท่าพังไม้โคตรเฟี้ยว พี่เอกรอแป๊บนึงพี่ผมเข็มแดงผมไปบล็อกได้ อ๋อไอดีละสวย จะเปิดบ้านเล็กให้
เออนี่กูจับโทเทมแล้วโทเทมล็อกเหี้ยอะไรอะ
เราเยอะเกินน้อง
ออกได้นะพี่
กำลังวิ่งไป <coughs> กระต๊อบ
เฮ้ย เมืองขาวอ่ะ บินมาแล้ว ออกมาอีกสองคนน่ะ มี quest
เขาน่าจะยังเล่นไม่ค่อยเป็นนะ
เดี๋ยวคมมาคม
ลีเจียน
เดินบ้านฟ้าเจอใครปะ
ปั่นอยู่ขวาบน
เจอผมนะ
มาว่ะขวาบนอ่ะ ของทิ้งขอทิ้ง
เปิดทิม ว่าวทิมว่าวทิมว่าว
อยู่แมททึบโอเคโอเค โอ้ยแค่โดนว่ะไปต่อ
เอ้าไอ้เหี้ยพูดแล้วก็ไม่ยอมตอบไปหาเอ้ย
ไปต่อไปต่อ
ล่างกลางล่างกลางล่างกลาง
ตามไม่ทันแล้ว
ตังวิ่งฉีกไปเลยตัง
วิ่งตามไม่ทันอ่ะทำ
เฮ้ยมาบน
กันตัน
อ่าแล้ว
ไปได้บ้านฟ้าให้ฉีกไปเลย
ว่าอยู่มันยัดเลยเฮีย ไม่กูจะเชิงหน้าไม้แล้วใช้สปินไงไอ้สกินอะ มันยัดเลยไง
ไปเลยไม่หิว
มีการตันนะ ใครเล่นมาไม่กี่แผ่นละ
ไม่ได้เล่นสักแผ่น ไฮเปอร์ไปแผ่นหนึ่งป่ะไฮเปอร์อะ
ไม่ยังไม่ได้เล่นเลย ผมยืนเชิงเฉยๆจะใช้
กูแผ่นเดียวแค่นั้นแหละ
ตอน
สปิน ไอ้เหี้ยไปทียัดไม้ไอ้เหี้ย
ไม้มันน้อยเฮียมันละลายไม้อยู่แล้วด่านอะ
เอก็มีนะ เอ็กโคอยู่
ไปทางใด
น่าจะไม้แตกครับ
โอ้โหไม้ไม่มี
แล้วก็อยู่
กำแบบมีแผ่นหนึ่ง
ไม่ได้ใช้หรอกน้อง
ระวังนะระวัง
โทษที ดูบ้านฟ้า
ทุบเลยก็ได้มั้งเปอร์สามคนอะ
ไม่ต้องอ่ะมันเห็นก็จิ้มดิ
เออ
ปั่นแยกเลยผมปั่นสายกลาง
กูไปปั่นเรือฮะ
มาตามไปสิมันให้เพื่อนซื้อปืนให้ป่ะเนี่ย
กูยังไม่ใช้หรอกบ้านฟ้าไว้ก่อน ไม่ได้ใช้หรอกไม้แตกอ่ะ <laughs> ไม่ได้ใช้อะดิแขนแล้วดิใช่ป่ะ แขนแล้วใช่ไหม ไม่ได้ใช้หรอกไม้แตกอ่ะ
แม่งอยู่
แล้วก็ไปเจอกันบ้านฟ้าอีกรอบ
เอ้ามาโดดลง
ตรงนี้มีแผ่นหนึ่งโอเคสวย
ดูเลยแย่เลียดน่าเกลียด
ทำยาว
แต่อย่าไปมันแอเรียนะแต่มีวันดอลอยู่
ไม่ได้ใช้หรอกไม้แตกอ่ะ อยู่นี่เพื่อน อย่าหลงอย่าหลง อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เอ้ย
อ้าว
อ้าวแล้วนะ
ถ้ากูพีคไปมันจะรู้ป่ะพี่ที่ไปอยู่ตรงนั้น
เพื่อขวาบนยังไม่ไปใช่ไหม
แต่ในแบงค์ได้เช็ค
ไม่ต้องฮิวกูไป เดี๋ยวไปเทรดเอาเดี๋ยวไปเทรดเอาไม่ต้องลงไปเดี๋ยวกูไปดูประตูก่อน
ในหน้าลงในหน้าลง
ของทิ้ง
เจตนามันชัดเจนเกินนะ
อู้สวย
เอาลงเบสอีกแล้วเหรอ
บนอ่ะ บนอ่ะ เดี๋ยวจอมมี่เทรดแค่นั้นแหละแล้ววิ่งขึ้นมาได้เดี๋ยวจอมมี่ล้มให้
ครบโล
แล้วเอาตังมาออกประตู รอก่อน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 ไปคอยบล็อกมันอ่
เอาแล้วนะผมเอาแล้วนะ
ตายแล้วตายแล้ว
ะคอยบล็อก
โอเคตอนนี้
ล้มไปเลยอ่ะเดี๋ยวตังมาส่งประตูแค่นั้นแหละ เออ เบอร์ไปบล็อกมันมา
อวย ไปเลย
วิ่งมา วิ่งตัดมาทางไอ้นี่มาทึบนะ
สวยวิ่งมาเลยวิ่งมาวิ่งมาเลย
กูว่าแล้วกูว่าแล้วกูว่าแล้วผมไปเจอแน่นอน
เอากูลงเบส
เออสวยแล้ว ที่เลย ไปบล็อกทีละคน
ออกทางนี้มาหมดยังจะหมดยังจะหมดยัง
นั่นแหละ บล็อกไปเลยบล็อกไปเลยบล็อกไปเลยตังวิ่งไปบล็อก
หมดแล้วหมดแล้ว
กูสวบ
เลยไปบล็อกวิ่งไปบล็อกเลยบล็อกคู่กันดูมัน จะบล็อกมันอยู่ไหมสองคนน่ะไอสัตว์ ต้องถึงกูอีกมั้งกูว่านะ
เป็นไงน้อง
นี่ไง มันจงใจใช้เกินอ่ะ
เนสอะไรวะโดด ตกอ่ะแอะหลายรอบ
ดูก็รู้ว่ามันจะใช้ไม้แตกพับ save เลยจบเลยครับแค่นั้นเอง โอ้ยอะไรวะอยู่ซ้ายบนมั้งเมื่อกี้ ตาย
อยู่
ไอ้เหี้ย กูซวยเลยเปอร์ไอ้สัตว์
เป็นได้
แม่กูไม่รู้ว่าอยู่ จริงนะสัตว์ตอนนี้เดินไปเข้าไปบ้านเล็ก ไปเลย
เอาไป
ปั่นเลยไปปั่นเลย
สามเลยไง
เออกูไม่มีแทงอยู่แล้ว ทีขวาล่าง อยู่กูขวาล่าง กูหลอกลายเสียหลักไงสัตว์
เอาเชี่ย จะไปเล่นกันหน้ากระต่ายที่พี่จูขนาดเนี้ย ไปแล้วพี่เอกกูไป
วิดวิววิดวิว
พับแล้วไปเลยเฮีย คนเปิดตู้ปุ๊บพี่เอกกูพับแล้ววิ่งเลยเฮีย
มาเลยจ้ามาเลยจ้า เห็นกูติ๋มจะจิ้มกูเถย เห็นกูติ๋มจะจิ้มกูเถยเห็นกูติ๋มจะจิ้มกูเถย
มันเห็นพี่ได้ฟรีไง ไอ้เหี้ยจูฆ่าเครื่องเลยเหรอ เกินไป
ยังก่อน ยังก่อน
และโฮปไงไอ้เหี้ย
ฮะ
โอ้โห
โดนกูได้ไงเนี่ย
อีก ตรงนี้โดนบินบล็อกอีก
มีลุก ไปเปอร์ เพื่อนมารอเพื่อนมันวนอยู่เพื่อนวนอยู่
แล้วแผ่น โอเค
โอ้โหอุ้มเลยว่ะ
เดี๋ยววิ่งไปเปิด เครื่องแกะตัวนี้อย่างเงี้ย โอ้โหมันเปิดกล่องเปิดอะไรหมดเลย
ได้ปะหลังแมทเทพมีปะประตูอะ แต่ว่ากูเล่นแมทเทพได้อยู่เปอร์ มึงมาเลยมึงมาเลยมันอยู่กลางแมทมึงเห็นกลางแมทไหม เออ มึงอย่าให้มันปาหลังกูนะ สวยแล้วเปอร์
เข้าได้เข้าได้พี่เข้าทัน ผมจะให้มันดึงซะหน่อยวะมันไม่ดึง
ดูลายไหนวะ
สวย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 วิ่งยาวเลยวิ่งยาววิ่งยาววิ่งยาว
บอกอะไรกูอย่างเดียว
ดัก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 
Wait, no!
ดักทางนู้น เปิดตู้วิ่งยาวได้นะมีดิฟ ระวังระวัง วิ่งยาววิ่งยาววิ่งยาว ประตูซ้ายบนพี่เอกหลังพี่อะ
Bloody hell!
วิ่งยาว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  <laughs> มันยืนดิ ไอ้สัตว์ กูจะแห้งแล้ว เอาอุ้ม
มาดิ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  มาดิ มาดิ มาดิมาดิ มาดิ กลับไปหามือเปอร์
เออมันหาไม่เจอหรอก <laughs> ผมมาครับบ้านฟ้า ไม่ออกซ้ายบนได้พี่
ประตูไหนบ้านฟ้าเหรอ
เออซ้ายล่างอันหนึ่งซ้ายล่างอันหนึ่งซ้ายบนอันหนึ่ง
โอ้ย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 เปอร์ ออกกันเลยเหรอวะ ไม่รอกูหน่อยเหรอ ไม่รอกูหน่อยเหรอ ไม่รอกูหน่อยเหรอเพื่อน
ไอ้เหี้ยพี่อ้อยออกมา โอ้สวย
เห็นผมติ๋ม จะทิ่มผมเฉย โอ้โห
เดี๋ยว พี่เอกเอาจ๋ามาหาเครื่อง
เห็นผมติ๋มแล้วจะจิ้มผมเฉย อะไรวะเนี่ยมันบอกว่าอะไรวะ จีจีเลยแค่นั้น ไม่น่าใช่คนไทยอะผมบอกเลย
ฮันเทรดช็อป เขาบอกว่าพี่หินอะ
ไม่ใช่คน